เราแบบว่าโหนะคะ ตามไปเก็บภาพกันนะคะ เพราะว่ามีพระเอกขั้วแม่เหล็กนะคะ อย่างพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็นางเอกสุดเซ็กซี่ที่ซิลนะคะ ทุกๆรางวัลเกี่ยวกับเซ็กซี่ที่เธอเหมาหมดปีนี้
ถูกต้องปูไปรยานั่นเอง
นะคะ ก็มานะคะควงกันอยากเห็น
งานนะ เอาจริงปูก็หน้าเข้มมาก
พี่
พี่เวียก็เป็นหนุ่มเข้ม แต่ไปงานจีนเลยนะ
ค่ะ คือมันต้องแบบมัน
contrast กันนะคะ
ต้อง แบบว่ามาเขาเรียกว่าประดิษฐ์ใหม่ของน้องปูหน้าฝรั่งฝรั่งนะแล้วก็แบบต้องมาแต่งแบบเป็นจีนจีนนึกไม่ออกว่าจะออกมาเป็นยังไง
เออ ใช่ แต่สวยงาม
จะลากแบบว่าเป็นกี่เพ้ามาเลยหรือเปล่าหรือว่าจะยังไงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าแต่งออกมาได้แบบสวยเซ็กซี่มาก
ถูกต้องรวมราคาชุดเป็นล้านใช่ไหมพี่ตุ๋ย
เป็นล้านเขาถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ย
เออ
แล้วเขาก็ถ่ายช้อนขึ้นไปไง ถ่ายช้อนไปปุ๊บเสร็จเขาแท็กไปให้โน้ตวิเศษ คือแฟนเขาเสร็จแล้วเราก็แบบเฮ้ยนี่ต้องแท็กรายงาน
ตอนแรกเราไม่เข้าใจ
นี่ต้องแท็กรายงานกันเหรอว่าวันนี้ฉันไม่ได้โป๊อะไรเยอะแยะนะเพราะเขาบอกว่าตอนนี้ดาราสาวเนี่ยดาราผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยใส่แค่แบบกระโปรงสั้นนี่คือปกติแล้วเพราะมันมีแบบว่าเขาเรียกปรากฏการณ์ใหม่คือใบเตยสั้นเสมอหูแล้วคงไม่มีใครกล้าจะสั้นเท่าใบเตยไงเพราะฉะนั้นคนที่ใส่สั้นนี่คือจะสั้นปกติแล้ว
เออเออเออ ค่ะ ถูกต้อง ธรรมดาทั่วไป
แต่มันความปกติมันอยู่ที่คนนี้ค่ะมาความไม่ปกติดีกว่านะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าจากเดิมจะเห็นใส่แบบยีนใช่ไหมตอนนี้ตัวเองมีแบรนด์เกงยีนเป็นของตัวเอง
อ่า อ่าใช่
แต่ว่าไม่จ้ะงานนี้เบื่อใส่ยีนแล้วใส่เกงมวย
ใส่กระโปรงอ๋อ พี่เวีย
ดูสิดู นะคะ
หนูว่าเห็นหุ่นเขาแล้วหนูไม่ค่อยอยากดูมาก
ทำไมอ่ะ
หนูเขิน
ไปเขินอะไรแล้วรู้ไหมพี่เวียเขาจะรู้ไหมเหมือนอารมณ์เหมือนพี่เวียเขามองหน้าซีล่าอยู่อย่างนี้เหรอคือเขินเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออ หนูเขิน เฮ้ยเขาหุ่นดีมากนะคะ
ค่ะ
ด้วยแบบเล่นละครด้วยอะนะคะ
แล้วก็เขาบอกเวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในการออกกำลังกายมาก คือจะตื่นแต่เช้า6 โมงแล้วก็จะเข้ายิมประมาณ2
ใช่
ชั่วโมงแล้วก็ไปทำงานต่อคนก็จะรู้แต่ว่าคนนี้นี่สิ
ถูกต้องอ่ะ สวยจริง
ร้าน ชุดเป็นร้านนะจ๊ะไม่รู้ว่าชุดแบบว่าเป็นชุดที่
ๆแพงตรงสายผูกข้างหลังนี่แหละเขาบอก แม
ทำมาด้วยอะไร
่ สร้อยทอทองคำค่ะ
จริงเหรอ ตอนนี้ทองถูกนะ
แต่ก็แพงอยู่ดีไหมคะพี่ตุ๋ยเราใช้เชือกก็พอแล้วอยู่ได้เหมือนกัน
เชือกจะแบบดึงอย่างนี้ดึงมากก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวกลัว้
ไม่ได นะคะ
อ๋อคือแพงตรงเป็นเพราะเป็นอ c เซสซอรี่จะแพง
ถูกต้องนั่นน่ะวิบวับวิบ้วับวิบวับน่ะเห็นไหมคะ
โอ โห
อ่า
สั้นไหมคะซีล่า
ก็โอเคนะคะ ในระดับหนึ่ง
เพราะเทียบกันกับใบเตยเลยใบเตย
ก็สบาย
ไม่มีใคร
อันนี้เขาเรียกสบายละชุดลำลอง
เชื่อไหมว่ามีคนเข้าไปโพสต์ข้อความใส่ในรูปของนางที่อัพไปอันหนึ่งบอกว่าโอ้สั้นแค่นี้ชิวอยาก
อย่าโชว์
สู้ใบเตยของฉันก็ไม่ได้งี้โอ้โห
อ๋อ
นะคะจะใส่แบบใบเตยก็ไม่ไหวนะคะเดี๋ยวมันจะไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าบรรทัดฐานไง
เนาะ
นะคะเดินแบบนี้เซ็กซี่แบบนี้นะคะเราไปดูสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะคะว่า
ใช่ค่ะ ก็ก่อนที่จะมางานนี้นะคะ ก็มีไปรับรางวัลก่อนใช่ไหมคะเซ็กซี่อย่างที่พี่ตุ๋ยบอกกวาดเรียบ
กวาดเรียบเริ่มตั้งแต่ของเราอ่ะสตาร์ปาร์ตี้อ่ะที่โหวตจากสวนดุสิตโพลนะคะเราไม่ที่โหวตมาจากอีจุกอีแกะทั้งหลายแหล่มารวมตัวแล้วโหวตให้ไม่ใช่นะ
อ่า ค่ะ
ของเรานี่โหวตจากสวนดุสิตโพลและปีนี้นะคะปูไปรยาก็ขึ้นแท่นรับตำแหน่งแบบสุดเซ็กซี่ดาราสุดเซ็กซี่ไป
ใช่ ถูกต้องนะคะแล้วก็
รวมทั้ง FHM
ถูกต้องนะคะ ก็ได้รับรางวัลไปอีกแต่ว่ามีคนเมาส์คือดาราด้วยกันนะปูบอกว่าปูรู้ว่าใคร ว่าแบบไม่เห็นจะเหมาะแล จะได้ได้ไง
แสดงว่าคนที่มาต้องคิดว่าขอโทษนะคุณผู้ชมกูได้ดีกว่าไหม
เออ
อารมณ์ประมาณนี้เปล่า
ใช่เขาบอกว่าเป็นดาราในนั้นแหละปูก็รู้
ในงานอะ
ถูกต้องเป็นดาราด้วย
คือนั่งนี่มาเอาระยะเผาขนเลยเหรอ
เขาบอกพูดออกไมค์ด้วย แต่คงไม่ได้พูดตรงๆแหละว่าไม่เหมาะสม
ออกใหม่ที่หมายความว่าออกใหม่ยังไงออกใหม่ได้สัมภาษณ์ขึ้นข้างบนหรือว่า
ออกไมค์ เขาบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวเมาส์วันนี้เขาคุยกันไงเดี๋ยวเมาส์แล้วมันหลุดออกไปเยอะไม่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะเป็นพิธีกรในงานนี่แหละแล้วก็เลยเหมือนแบบเขาก็มีสิทธิ์พูดถูกไหมคะว่าคนนี้คือรับรางวัลรีบๆลงไปได้แล้วค่ะอะไรอย่างนี้
อ๋อ คิดเป็นแบบนี้ดีกว่านะปูเขาอิจฉา
เออ
นะคะเดี๋ยวพี่จะสืบจากซีล่า
แต่ปูจะว่ายังไง
เดี๋ยวพี่จะสืบจากซีล่าว่าใครเดี๋ยวพี่จะแก้ตัวแก้ต่างให้ปูเองเพราะพี่เห็นปูเซ็กซี่เสมอนะ
เออ ใช่แล้วนะก็เหมือนแบบไปเปรียบเทียบกับคุณอ้ำด้วยแหละว่าแบบงามได้กว่าอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อาจจะเป็นแบบว่าคนที่แบบว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์ไงก็ว่ากันไปนะดูซิว่าปูจะตอบกลับแบบเจ็บๆไหมหรือว่าชิวๆตอนนี้หนูมองโลกสวยงามไปหมด
ประมาณนั้น โลกสีชมพูค่ะ
เรื่องนี้
ได้ยินแต่
วันเนี้ย
เดี๋ยว Miss Thailand Chinese Cosmos เขาจะประกวดวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเขานะคะ ทุกคนสวยมากเลย สวยหมวยเก่งใช่ไหมคะ น่ารักดีค่ะ
เห็นจะมีต่อยมวยต่อยมวยด้วย
อ๋อ อันนั้นไม่รู้ค่ะ แต่ว่ารู้แต่ต้องประกวดเนี่ยแหละ
เออ
เออ
อย่างเราก็มา
วันนี้เป็นตัวแทนสาวหมวยป่ะ
มวยไหม
ไม่นะ แต่ว่าไม่เป็นไรเขาเอาลูกครึ่งมาเอ
เออคิดว่าเราเสน่ห์ของสาวหมวยจะสู้เสน่ห์ลูกครึ่งอย่างเราได้ไหม
อ ปูว่าก็สู้ได้นะ คนละลุคคนละลุคเราลุคแบบ ซ่าๆอย่างเงี้ยเขาก็จะหวานๆเออ ใช่ทำจากทองคำทั้งจริงๆทั้งหมดเลยทำจากทองคำทั้งหมดเลยทั้งสายทั้งทุกอย่าง ก็แอบหนักนิดนึงนะ แล้วก็เจ็บแต่ว่าก็โอเคค่ะ
อ่ะเอาเข้าเรื่องเลยนะมีคนเขาเมาส์มาจาก FHM 1 ใน 100ที่ได้ตำแหน่งเขาบอกว่าเราอ่ะไม่เหมาะที่จะได้ที่หนึ่งมีคนในนั้นที่เหมาะกว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ เหรอคะพอปูเปิดพันทิปดูวันนี้ว่าจะขอบคุณว่ากระแสพันทิปร้อยแบบ
อืม
หลายร้อยคอมเมนต์มากว่าแบบบอกว่าปูเหมาะสมและคู่ควรก็ ขอบพระคุณมากค่ะใช่ค่ะ จริงๆเป็นปีที่2แล้วเป็นผลโหวตที่แบบปูรู้สึกดีมาก
เขาบอกคนที่พูดเป็นคนเป็นดาราที่หนึ่งในร้อย
อ๋อพอดีได้ยินแล้วค่ะ
จริงเหรอเรารู้เหรอ
ได้ยินค่ะได้ยินว่าเป็นดาราพูด แต่ว่าก็ไม่รู้ค่ะปูมีหน้าที่มารับรางวัลในเมื่อทาง
เออ
FHM
เออ
ทางประชาชน ทุกคนมองว่ามันเป็น สิ่งที่เหมาะสมปูก็ทำอะไรไม่ได้
แสดงว่าเราก็ได้ยินมาบ้างเรื่องนี้
ได้ยินแต่เราอยู่ในจุดนี้เราก็ต้องเข้าใจ
อืม
มันมีทั้งคนที่หวังดีแล้วก็ไม่ค่อยชอบเราก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืม อืมเรารู้ไปเลยไหมเขาคนนั้นเป็นใคร
พอรู้ค่ะแต่ไม่ซีเรียส
อื
เคยเจอไหมเคยร่วมงานกับเขาบ้างไหม
พี่ปูเป็นคนที่เราอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะใครจะพูดอะไรถามว่ามันสำคัญไหมใส่ใจไหมไม่มันคือวันที่ในความทรงจำของเราเป็นวันที่ดีของเราเราก็ต้องมองว่า
เหมือนเขาก็ไปเปรียบเทียบกับอ้ำปีก่อนๆอะไรอย่างงี้
มันวันของเรา จริงๆปูว่ามันคนละยุคแล้วค่ะคนละ generation คนละยุค ก็คือพี่เขาก็จะเป็นเซ็กซี่ตลอดกาลก็เป็นของเขาแต่ของปูปูก็ขอบคุณนะที่ให้รางวัลนี้ให้ปูปูก็รู้สึกว่า เราก็ทำดีที่สุดแล้วอ่ะ
เรามีอะไรอยากจะบอกคนนั้นไหมคะไม่ต้องเอ่ยชื่อเขา
<laughs> ไม่มีอะไรจะบอกเลยค่ะจริงๆปูไม่ได้เป็นคนที่ก่อเรื่องนี้นี่คะปูว่าทางจริงๆวันนี้ที่อยากจะมาคืออยากจะขอบคุณชาวพันทิปมากเพราะเข้าไปอ่านและปลื้มมาก แล้วขอบคุณมากสำหรับทุกกำลังใจทุกเสียงทุกอย่างที่แบบทั้งคำชมและในอดีตคำติทำให้ปูได้คิดว่าวันนี้ปูอยากทำอะไรที่ดีค่ะ
ก็ไม่ได้แคร์หรอกเนาะเสียงที่เขาแบบว่า
ปูเหมือนคนที่จะแคร์อะไรเรื่องพวกนี้ไหม ไม่ปูก็รู้สึกว่าชีวิตคนเราเราทำดีเราก็ได้ดีเราพูดไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่นเราก็จะได้อย่างนั้น
มีไหมแบบว่าอยากจะแบบเจอถ้าเจอสมมติเจอคนที่เมาแล้วเรื่องแบบ
พี่ปูจะยิ้มอย่างเดียวเลยค่ะปูไม่เคยต้องเคลียร์เพราะอย่างที่บอกปูไม่ได้เป็นคนที่ก่อเรื่องนี้
เคยร่วมงานกับเขาไหมคนที่พูดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยค่ะ
แต่เคยเจอเป็นการส่วนตัวไหมคะ
เคยเจอปกติไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ
แสดงว่าไม่แบบว่าอยากจะเคลียร์ส่วนตัว
ปูเป็นคนที่ไม่เคยอยากเคลียร์อะไรเพราะแต่ปูถือว่าตราบใดที่ปูไม่ได้เป็นคนที่พูดอะไรไม่ดีกับคนอื่นจริงๆเราก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับปูเลยนะคะ
เขาไหมคะพูดหรือว่าแบบ
โอ้ยพี่ไม่เคยโกรธอยู่แล้วหนูใส่ใจแฟนๆหนูมากกว่าประชาชนมากกว่าคนที่โหวตมากกว่ากลุ่มคนนี้ปูใส่ใจเพราะกลุ่มคนนี้เป็นกลุ่มคนที่ปูต้องเอาใจ แต่ว่าคนอื่นๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขาค่ะ
ปีกดดันไหมคะได้มา2 ปีซ้อนถ้าปีหน้าจะไม่ได้เหมือนคนจะทับเราหรืออะไรอย่างงี้
ไม่หรอกค่ะไม่เคยคิดอย่างนั้นเราต้องอยู่ในปัจจุบันเราทำอะไรดีเราก็ต้องรู้สึกดีกับมันเราไม่ต้องหวังถึงอนาคตเรื่องอนาคตมันอยู่ที่การทำตัวของทุกวันนี้ ถ้าเกิดปูดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆแล้วคนยังมองว่ารางวัลนี้เหมาะสมกับเราอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมาก
ถ้าปีหน้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ก็ต้องรอดูค่ะแต่ว่าก็ แค่นี้ปูก็รู้สึกเรา2 ปีซ้อนถือว่าโอเคก็เจ๋งนะ
เดินหน้าเซ็กซี่ต่อไหมคะ
จริงๆอย่างที่บอกเซ็กซี่อยู่ที่ attitude ปูไม่ได้จะเน้น โป๊หรือเน้นอะไรอย่างนั้นเลยมันอยู่ที่ look และ character เท่าที่ปูอ่านเวลาคนเขียนถึงปูนะเขาจะบอกอยู่ที่ look และ character มากกว่าเน้นเซ็กซี่ถามว่าจะเน้นเต้นอะไรเงี้ยก็คงไม่ค่ะก็เป็นอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังเซ็กซี่ในแบบ
ก็คือมันคือภาพของเรา look ของเราพี่ก็จะเห็นตามงานตามปกติแต่ก็ไม่ได้พยายามเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ
พี่โน้ตนะคะมีแบบห้ามบ้างไหมเรื่องเซ็กซี่อะไร
ไม่ค่ะเขาจริงๆเขาก็ห่วงเรื่องงานเขาตอนนี้เขาก็ยุ่งเรื่องงานแต่ว่าถามว่าเราอยู่ในเซ็กซี่ที่ ระดับที่โอเคไม่น่าเกลียดก็ใช่เขาก็โอเคค่ะสนับสนุน
ขอบคุณค่ะ พูดเดี๋ยวขอสกู๊ป
พี่อยากหลุดประเด็นหลักเลยรู้ไหมวันนี้จะบอกว่า พี่อาจจะไม่เล่าให้ฟัง พี่ค่ะต้องถามพี่อาจจะไม่
เห็นไหม
เห็นไหมคะมัน
ปูบอกเองว่าบนเวทีเลย
สมมติว่ามีใครว่าพี่อย่างเงี้ยพี่ก็จะช็อกนะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปบ้านก่อน
ถ้าสมมติบอกว่าพี่ตุ๋ยอะสมมติพี่ตุ๋ยขึ้นมารับรางวัลแล้วหนูบอกอ๋ออ่ะค่ะรับเสร็จแล้วเชิญรีบๆลงไปนะคะอย่างงี้
ไม่เห็นสวยเลย
เออไม่แต่
ก็จะหันไปไม่ก็จะหันไป speak English ใส่
เออเนาะ
ด่าเป็นภาษาอังกฤษเลยพอดีขอโทษเธอด่าภาษาอังกฤษเป็นแต่พี่เป็นปูพี่หันไปพูดภาษาอังกฤษนะแล้วก็
อืมแต่ปูก็สว่ยๆไงปูบอกอ๋อไม่สนใจค่ะใครพูดไม่ดีก็คนนั้นก็เป็นเองอะไรอย่างงี้
เน คือมัน คือเขาก็ต้องรู้ตัวนะว่าเขาพูดเขาว่าอะไรไปอะไรเงี้ยคือจริงๆพี่ว่าเป็นมารยาททางสังคมมากกว่า
อืม อืม
เวลาที่คุณปฏิบัติหน้าที่ของการเป็นพิธีกรอยู่บนงานปุ๊บคุณจะมาคือมัน
ส่วนตัวไม่ได้เนาะพี่ตุ๋ยเนาะเออ
ไม่ได้อะห้ามส่วนตัวถ้าส่วนตัวปุ๊บเนี่ยคุณเป็นพิธีกรไม่ได้
ค่ะ
คือว่าอย่างนี้ถ้ามันแบบมันไม่มีในสคริปต์นะมันเป็นความรู้สึกอารมณ์ล้วนๆที่ณขณะนั้นไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่
เออ อืมแต่ลมณ์แบบว่ารีบๆลงไปก็ได้